สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับป๊อปนะคะ ที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้ป๊อปจะพามาชม Ford Ranger XLT นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 857,000 บาทนะคะป๊อปจะพาไปชมจากด้านบนนะคะ ตัวนี้ได้ติดสกู๊ปฟิตให้กับลูกค้าเพิ่มเติมไปนะคะ จะเป็นสีดำด้านตัดกับสีดำเงานะคะ ตัวโลโก้จะเป็นโลโก้แรดนะคะ ค่ะคันนี้นะคะได้เปลี่ยนเป็นตัวชุดหน้า Raptor นะคะค่ะตัวกระจังหน้านะคะจะเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะคะ ตัว FORD ก็จะเป็นสีดำด้านเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีไฟ LED ด้านบน 3 จุดเป็นสีขาวนะคะ ตัว FORD ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ กันชนด้านล่างก็จะเป็นสีดำด้านเหมือนกันนะคะ ไฟตัดหมอกเดิมมีมาอยู่แล้วนะคะ อันนี้เราได้ทำการใส่ครอบกับกันชนหน้าไปเลยนะคะ เปลี่ยนแม็กเป็นขนาด 20 นิ้วให้กับลูกค้าไปนะคะ จะเป็นแม็ก 20 นิ้ว Offset -44 นะคะ ขนาดยางจะเป็นยาง MT 33 คูณ 12.5 นะคะทำการยกเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปนะคะ หน้า 2 นิ้วหลัง 2 นิ้วนะคะด้านข้างนะคะ เราได้ทำการใส่ชุด wide body ให้กับลูกค้าไปนะคะ ยื่นออกมาจากรถเดิมประมาณ 3 นิ้วนะคะ ตัวคิ้วซุ้มล้อจะเป็นสีดำด้านให้เข้ากับตัวชุดหน้า Raptor นะคะ ตัวด้านข้างตรงนี้จะเป็นครีบคล้ายๆทรง Raptor เลยนะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับสีดำเงาค่ะคันนี้นะคะ เราได้ทำการติดตั้งราวหลังคาที่เป็นสีดำด้าน ตัดกับสีดำเงาตัวรถนะคะ ตัวนี้จะไม่ได้เจาะหลังคานะคะ จะเป็นการติดด้วยกาว 3M นะคะ ติดชุดกันสาดให้กับลูกค้าไปนะคะ ติดตั้งฟิล์มเซรามิกให้กับลูกค้าไปนะคะ ขนาด 40-60 นะคะ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะคะ ความเข้มแล้วแต่การใช้งานของลูกค้านะคะ ติดชุดครอบเบ้ารองมือเปิดให้กับลูกค้าไปนะคะ กันรอยขนแมว กันรอยเล็บ กันรอยแหวนจากลูกค้านะคะ ติดตั้งครอบฝาท้ายกระบะให้กับลูกค้าไปนะคะ อันนี้จะเป็นสีดำด้านตัดกับสีดำเงานะคะ ฟอนต์ FORD จะเป็นสีดำเงานะคะ เพื่อให้ตัดกับสีดำด้านนะคะ มันจะได้ดูสวยงามยิ่งกว่าเดิมนะคะ เปลี่ยนกันชนท้ายจากเดิมให้เป็นของ GDD นะคะ ติดตั้งห่วงโอเมก้าสีแดงให้กับลูกค้าไป 2 ฝั่งนะคะ ซ้ายขวา ไฟ LED ที่มากับกันชนท้ายมีมาอยู่แล้วนะคะ จะเป็นไฟถอยนะคะ ตัวนี้ เซ็นเซอร์ 4 จุดที่มากับตัว XLT เราถอดติดตั้งกับตัวนี้ได้เลยนะคะ สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ เปลี่ยนไฟท้ายจากเดิมให้เป็นไฟท้ายโคมดำ LED นะคะ ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยจะเป็น LED ทั้งหมดนะคะ ไฟจะเป็นรูปตัว J นะคะสำหรับตัวชิ้นส่วนเดิมนะคะ เราคืนให้ลูกค้าทั้งหมดนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นนะคะ สามารถติดต่อป๊อปได้ที่เบอร์โทรด้านล่างหรือสแกน QR Code Line ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ป๊อปด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ป๊อปทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถพูดคุยสอบถาม ข้อมูลรถสเปครถได้เลยนะคะ ลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ยศูนย์หรือชุดแต่งแบบไหนสามารถแจ้งได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ